ดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟังไลฟ์สไตล์ค่ะ มาค่ะ อัปเดตนะคะแล้วก็มาตรวจสอบสิทธิ์นะคะตรวจสอบสิทธิ์อัปเดตใครได้สิทธิ์เงินอะไรบ้างในเดือนสิงหาคมนี้นะ วิธีตรวจสอบสิทธิ์สวัสดิการสิงหาคมอัปเดตใครได้สิทธิ์เงินอะไรบ้างนะคะ ก็มาอัปเดตกันให้ทุกคนทุกท่านนะคะได้ทราบนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มีเงินอะไรที่เข้าบ้างนะได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าเดิมหรือว่าได้มากกว่าเดิมนะ อัปเดตสวัสดิการต่างๆ ช่วยเหลือจาก ภาครัฐเข้าสู่เดือนสิงหาคม 2568 ซึ่งยังมี การช่วยเหลือกลุ่มต่างๆที่ได้สิทธิ์เช่นเดิมทั้งสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบาง ประกอบไปด้วยบัตรคนจน สวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้สูงอายุ เงินคนพิการ หากใครที่ต้องการทราบว่าใครได้สิทธิ์อะไรบ้างก็สามารถที่จะนะคะตรวจสอบได้นะคะ แต่ท่านที่นะคะได้อยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะนะคะไม่ผิดพลาดแต่ประการใดนะใช่ไหมนะคะหากใครมีสิทธิ์ช่วยเหลือ ก็จะปรากฏเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุระบุว่ามีสิทธิ์หากไม่มีสิทธิ์ก็ ใดๆก็จะปรากฏข้อความไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบกันได้นะคะ ว่าเนี่ย เขาเนี่ยค่ะเงินเข้าหรือยังบัตรสวัสดิการต่างๆเนี่ยนะประเภทสวัสดิการที่ตรวจสอบได้นะคะ ก็ได้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยผู้สูงอายุนะเบี้ยยังชีพผู้พิการนะเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดสวัสดิการอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เงินเข้าไวขึ้น3กลุ่มสิงหาคมนี้นะใช่ไหมช่วยกลุ่มเปราะบางนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเช็ควันโอนได้ด้วยนะ วงเงินซื้อสินค้า300บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ วงเงินช่วยลด ค่าซื้อก๊าซหุงต้ม80บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ3เดือนใช่ไหมวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750บาทต่อคนต่อเดือนนะคะก็จะเป็นบขส.รถไฟฟ้าขสมก.รถไฟฟ้าแล้วก็รถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะ อันนี้วันที่1สิงหานะคะที่ได้ไปแล้วนะส่วน20สิงหาค่ะเงินเพิ่ม20สิงหาคมนะเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ย ความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะคะโอนเข้าธนาคาร ที่ผูกกับพร้อมเพย์หรือว่าเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ ก็ 800 บาทนะใช่ไหม หรือว่าตรวจสอบได้นะคะที่ ธนาคารนะคะ จริงๆแล้วผู้ที่ ได้รับนะคะทุกเดือนอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรมากมายนะคะ แค่เขานะคะแค่นะถึงวันเวลานะคะก็ไปนะคะใช้จ่ายได้ตามปกตินะใช่ไหมอะ สาระแล้วก็นะคะนำมาอัปเดตให้ได้ชมนะคะได้ฟังเนาะกับเรื่องของสิทธิพิเศษต่างๆนะคะทั้งเบี้ยยังชีพเบี้ยผู้สูงอายุนะคะบัตรผู้พิการรวมไปถึง บัตร อะไรนะเด็กแรกเกิดอะไรประมาณนี้แหละนะคะสงเคราะห์บุตรอะไรประมาณนี้แหละนะคะที่ทางรัฐเขาให้นะคะกับหลายๆโครงการนะวันที่1ก็เข้าไปแล้วใช่ไหม ผู้พิการผู้สูงอายุวันที่ 20 นะคะก็เข้าอีกนะคะก็ลองไปตรวจสอบดูนะคะตามวันและเวลาที่เขากำหนดละกันนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอะไรอย่างไรนั้นจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ